ปลาพี่น้องปลาปลา ถึงมาได้เต็มแหนึง เอาหอยกระลายตัวนี้
หน่อยหน่อยกันนี่
เปิดกล้องมากก็เห็นปลาเลยค่ะสะแงง ปลาหนังทั้งนั้นเลยเดี๋ยวนี้ จะจังหลายปลดตั้งดนแล้วได้นี่ค่ะ เพื่อเขาจะเพื่อที่ปลดแห่แล้วเขาจะเอาเบิดก่อนละ <laughs> นี่ลงปลาน้องปลา จะติดสะดุ้ง ลงปลาเนาะคะเนาะอยู่เขื่อนบ้านคำบอนนี่แหละค่ะ สวิงถึงกี่บ่สวิงนั่น ปลาซิวกุ้งบ่ นี่ค่ะ โอ้เป็นคนกันสั้น คุณอาป้าจะแห่นะแม่ แห่นะเต็มแห่ ได้ปักหลายนึง นั่นเต็มแห่แล้วเลย โอ้ยกดกันสั้นไว้ซุ่มมาเลย เอาเล่าเล่าปลดยากเด้ไปหลายนึง อุ้ยทั้งหมดได้ปลาใหญ่พุ่นนะว้ายได้ปลาใหญ่ นี่นี่นี่เราได้ปลาใหญ่ ได้ปลาใหญ่เราได้ปลาใหญ่ โอ้ยซุ่มมาได้ กดกันสั้นหรือซุ่มมาได้ ตั้งอยู่ ตบว่าไงทั้งนั้นนั่นนั่น ทั้งนี้เด้ แล้วมาสิร้อยค่ะมาหารสะดุ้งเจ้าคือเก่ามันละ เบิ่งเพิ่นว่านแหแล้วก็ตึกสะดุ้งขึ้นมา สะดุ้งมาปานใดแต่ว่าแหได้อยู่ ข้างนี้ยังปลดบ่ได้อยู่ประมาณจักยี่สิบนาทีแหละค่ะ เป็นปลาสะแงงปลาขาว มือถึงมือ ผุดทั้งผุดปลาปลาใหญ่ปลาใหญ่ ปลาทางผู้ถึกปลาใหญ่พี่น้องห้องยุกกรีดอยู่พุ่นน่ะ แถวนี้ปลาบ่มีใหญ่ที่จะตัวปลาน้อย ง่ายมองง่ายมอง <laughs> เขาเจ้าง่ายไปเรื่อยๆ ไปย่างพันพุ่นเฮาพี่น้องเฮาไปเบิ่งเขาเจ้าห้องกีดกีดทั้งพุ่น มีปลาใหญ่ทั้งพุ่น ทางนี้ก็มีปลาแห่อยู่ค่ะ ถึงยังหันทำ สวิงถึงยัง ถึงยังถึงปลายัง
ตอนนี้มันมีฝาใหญ่ซ่อนบ่ได้
โอ้ไม่ปลาใหญ่สอบมาได้
ได้ขาวขาวใหญ่ตัวนึง
โอ้คือเก่งแท้ รู้ได้ปลาน้อยหากินเป็นแท้บ่หนาวเลย เมื่อนี้อากาศสิบแปดองศาบ่หนาวเลยนี่ โอ้โหเต็มแหเต็มแหพี่น้องเต็มแห ว่าเราขึ้นไปแล้วคุณนะดินรบอยู่น้ำแหเราน่ะ ผาทั้งนั้นเลยเนี่ย คุณ เสียพุ่นกับปลาบ่อนดีขนาดเลย เอาทั้งผุนได้อีกแล้ว เอาเข้าไปหาทั้งเบิ้งปลาสะดุ้ง รุ่นเขาเจ้าปลาสะดุ้งเขาเจ้ากับง่ายๆเนาะ อันนี้น้อยนี่ก็สอนปลาได้ดีๆนี่ โอ้ยทางหุ่นสะดุ้งไงไหมปลาถึงตัวใหญ่แล้วนะเดี๋ยวพี่น้องเขาจะซุ่มไปซุ่มเจ้าเบิ้ง เห็นบ่เห็นบ่นั่นพุ่งเสือสีน้ำเงินนั่นน่ะสีม่วงอ่ะนะ พุ่นน่ะตัวบักไงนึง ปลาตัวใหญ่คัก ค่อยอยู่ไก่ ปลาติ พุ่นน่ะพี่น้องมึงตัวปลาตัวบักไงนึง ปลาใหญ่ปลาใหญ่ ไปทางพุ่นกันเลยค่ะซุ่มระยะไก่ พุ่นน่ะขนาดซุ่มระยะไก่ให้ตัวบักไงนึง รถขาดซะเนาะขาดซะเนาะ โอ้ย ขาดซะเนาะสะดุ้งเอ้ยขาดซะเนาะ เราฝ้าวต้องปล่อยมันเล่นซะก่อนเล่นมวยเขาก็หยุดเอง นี่นี่นี่ลงไปซอยละ ขาดซะเนาะขาดซะเนาะ กิ้วปานนั้นแล้ว เอากระตาลงเอาเลย ไปทั้งหุ่นพี่น้องพี่น้องเข้าไปทั้งหุ่นรุ่นฝ่ายไงน้องเขาเจ้าป่าขึ้นทั้งเทิงหมดแล้ว ปลาขึ้นทั้งเทิงแล้วทั้งใต้บ่ค่อยมีปลา ไปดูน้ำพุ่นค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีปีใหม่สวัสดี อันวันคริสต์มาสนะคะ Christmas Day นะคะเนาะสวัสดีปีใหม่น้ำเด้อค่ะ ไม่ค่อยได้ลงคลิปเป็นใดเมื่อนี้พามาเลาะ มาเลาะเบิ่งอัน เขาเจ้าตึกสะดุ้งลงป่าค่ะ กระมวลนี่ดีเพิ่นได้ปลาใหญ่ก็เลยย่างไปทั้งพุ่น จากที่อยู่ข้างใต้พุ่น ย่างไปเลาะเบิ่งเขาเจ้าทั้งพุ่นนะคะเนาะ บ่สำบายพี่น้องเป็นสามอาทิตย์แล้ว เป็นหวัดทั้งบ่เศร้าอยู่ ไปหาหมอตื้มอีกเมื่อวานนี้ อันไปหาหมอข้างสุดท้ายอัน ของปีสองพันสองศูนย์สองศูนย์ ปีหน้าก็เศร้าไปแล้วค่ะ <laughs> ปีหน้าก็จะสุขภาพแข็งแรงนะคะนะ เขาจะมาเบิ่งทางพี่ป่ามันขึ้นโซนทั้งเทิงแล้วค่ะ เพราะว่าอัน ทางใต้เขาเจ้าตึกบ่ค่อยมีป่าใหญ่อยู่ทางพี่เพิ่นว่ามันจะขึ้นมาข้างบน บนเขื่อนเนาะค่ะเนาะเป็นอันนี้เป็นฝายน้ำล้นมันมันเขื่อนเนาะค่ะเป็นฝายน้ำต้น ปีกายเขาจะไปล่องป่า เขาจะปล่อยไหลแต่ว่าเขาจะไปล่องปีกายนี่ ปีนี้ก็เลยมีป่าใหญ่ค่ะพี่น้อง มาลุ้นต่อน้ำกันอีกค่ะว่าหลายใหญ่ห่าง บรรยากาศนี่ก็เป็นสวนปาล์ม สวนปาล์มสวยงามมาได้พอกันคิดฮอดคิดถึงพี่น้องทุกทุกคนนะคะเด้อถึงบนลงคลิปไปคิดฮอดคือเก่าค่ะ เฮ้ยมันนี่ค่ะ เออทางนี้คือสิ เขาจะได้ปลาใหญ่ทั้งนี้เหรอบางอย่างนี่ ปลามันขึ้นมาทางพี่พนนะ นี่มันเหมาะป่าวะ สะดุ้งใหญ่ตัวนี้ละถือ สีม่วงเสือสีม่วงหันได้บางอย่างนี่ เสือสีม่วงได้ ปลาใหญ่ หันถ้าถือทุกบาทอยู่ด้วยนั่น โอ้ป่าทั้งเทิงพี่ ปลาแหปลาแห เขาเบิ่งนะคะ หลายเติบแล้วปลาปลาบูพี่อ้าย ปลาแหค่ะ ปลากดเนาะ ปลาเสื่อม
มันหนาวเนาะ
มันหนาว
มื้อนี้วันบ่มีแดด
เมื่อนี้พอแดดว่ามีเนาะเมื่อไปร่องปาม
มื้อวันนี้
มีใครจะมีแนวแก้หนาวอยู่ใครดอกพุ่มผู้ชาย <laughs> คุณน่ะมันจะไทยถือ ไปไทย เอาขอคอเขาคือประชัดนะมันเนาะ โอ้ยจับได้แล้วก็ปล่อยลง เอาทั้งพูดพอได้บันนี้ขึ้นมาทั้งพี่ทั้งพูดพอได้ นี่ค่ะที่ถือยาคนได้ปลาตะเพียนใหญ่คน ยกมาจง ยกมาเฮ้ย ตัวระเบิ้งแต่เขาเจ้ายกเอายกเอาตัวระเบิ้งยก อันนี้ถึกแล้วหันปลาสะแง่งนั่น คนอ่ะ
การพ่อมีตัง
<laughs>
ตัวน้อยบาทเดียวมาตัวใหญ่วะ ยุ่มเลย
นอกจากจะใส่แพ้
ไม่ใช่เว้ยมารักเอาแนวให้แล้วเจ้ามา
ถือปลายังคะนาง
ขากระดูกมันจะว่างหันหักเหรอเนี่ย
หักแล้วหักไปที่แรกได้ยินเสียงอยู่
เธอบอกว่าออกให้แม่เจ้ากลางเจ้ากลางขานี่ก็มีอยู่ไปเอาเอามากลาง
ยินเสียงนี่ลั่นแจหรือน้องก็หัก
ตามป่าว่างไม่ใช่ตัวนี่ล่ะ
หืม
ตามป่าว่างไม่ใช่ตัว
เฮที่เนาะ
หนูก็ฮอดเส้นเส้นตัวเขาก็ได้ปกแย่งสองตัวแม่น
เบิ่งบรรยากาศไว้ค่ะ แล้วบรรยากาศทั้งนี้ค่ะ อ๋อมีสองแห่พอต้นนี่ ว้าที่แห่พื้นนี่มีคนหนึ่งไอ้ตึกคนหนึ่งขึ้นมาคนหนึ่งปลด ได้อยู่ค่ะได้อยู่
โอ้ขึ้นนักแถวบ้าน
มองแห่พื้นใหญ่มั้ง แห่พื้นใหญ่เติบอยู่พื้นนี่ ปรากฏตัวว่าไงเนี่ย
ขึ้นบ่ได้ซ้ำหนัก
โอ้คือข้านไปทางคนใหญ่ทำไม
น้ำบ่ได้
โอ้คนเจ้าขึ้นเป็นน้ำทราย ห่วย
เลิกได้วาง
โอ้โอ้ย โอ้ยล่ม ไปตกหลุมล่มไปจังไหนว่าจะเจ้าล่มมามัน
พี่ได้ทางตื่น
โอ้ ล่มหลุม ตกหลุมล่มหลุม
ตัวอีกคือบ่ปลด เป็นจังไหนแม่
โอ้ทางคุณถือปลา
ผู้ใดอยู่น้ำเด็กหน่อยหนู
ไป ล็อกประตูไว้ ล็อกประตูไว้ อยู่อยู่แบบเงียบๆเด้อ
คุณปลาปลาใหญ่ปลาใหญ่ เสือสีแดงเสือสีแดง
เงียบ
เห็นปลาใหญ่ โอ้ปลาใหญ่พี่น้องปลาใหญ่ เห็นปะปลาสูตร นี่ค่ะตัวใหญ่เติบอยู่
ก็ปลาอันนี้บ่อยากเข้าบ่อยากเข้าจานต้องจะได้ตุน
ปลาสะแงงมันเกาะ เกาะ เกาะของวันนี้ก็ กระซัง ว้าจีทางพุ่นเขาเจ้าขึ้นจะถือหลายได้พุ่นนั้น พุ่นพุ่นน่ะเขาเจ้าทั้งเทิงพุ่นน่ะ สะดุ้งเขาเจ้าใหญ่นั่น ว่ามันเป็นสิบสองศอกหัว อืม ถึกอยู่บ่บัดนี้โอ้บ่บ่ปานใดเนาะปลาสะแงง <laughs> ป่ามันจะเข้าป่าหญ้าแล้ว ปลาซุ่มแห้งหลาย เพราะมันไก่อยู่ทั้งเทิง ไม่รู้ทั้งคุณติดปลาสะแงง ติดปลาสะแงงเก็บสะดุ้ง โคตรได้โอ้นี่เดี๋ยวเขาเจ้าเอาแห่ใส่ เราฟังเขาจะกวบเอาแล้วก็ไล่เขามัน ป่าจะอยู่ฟังค่ะ เขาฟัง คุ้มแล้วว่าหกสิบบาทบัตรหกสิบบาทค่ะพี่น้อง นี่แล้วมาเอาอยู่พุ่มนี่แล้วก็สิคุ้มแล้วนี่ แห <laughs> ว่านแหแหมันเกาะแหว่าแตก
กัดมือเนี่ยแม่มเด้อ
ไปซ่อง
ยกกันไปที่
มันจะขึ้นมา
หัน
ไปได้
บางอย่าง
ว่าเขาประชุกดูมีแตะป่าตัวใหญ่ๆ
บ่ไม่ได้ต่อตรง
คน
โอ้เขาได้บ่ทั้งเทิงค่ะ
ทั้งใต้ผมจะปากกระเพียนป่านั่น
ตะเพียน
ทั้งใต้
อ๋อ
ปลาคอใหญ่
ตัวพญาชมเห็นเจ็ดแหละ
มันออกกระดุ้งแล้วก็ยังมา
บ่จะเสียดายเนาะ
ไงไทยได้ตัวไง
พวกนี้พี่น้องปลาตึกมาบาทหนึ่งบาทหนึ่งเขาได้ได้ประมาณนี้แหละค่ะ
เออ
ปลาโดดตัวเขาสอนเนาะฟังเลยเที่ยงไปเป็นจักการ
ได้หลายอยู่เด้เนาะ มาค่ะ
รอดเลยเห็น
อะแม่ปานคือบ่วาน จักยืนเฝ้าอยู่ค่ะ หนาว เพราะว่าเพิ่นเพิ่น
เฮ้ยขึ้นจับเจียเลยแม่ม
เพิ่นเอามันออกจากฟังเลยค่ะเด้
พี่ก็เต้นกระด้งมันมาบาทละถ้วยเสริมกันนี้ก็ได้
โอ้ยบ่ว่าเลย แหม่มมันเซียนอยู่แล้ว
จะใส่อยู่นี่แม่ไม่ใส่
เด้
โอ้มันมันยานคือไม่เห็นสัน โอ้มันงอมนะมันงอมมันอยู่ดอกมันงอมค่ะหายหัวรถ ถ้าเขาห่มเขาฟังนะคะ
ไปอยู่ไปอยู่ว่าใจเย็นๆวัดมือมือนี่ คือส่งก่อนคืออยู่
บอกกระโดดเอาเด้อหาเอาเด้อ
พังหุ่นถึกดีๆว่าสั่น เออพังหุ่นถึกดีๆคนนะ สะดุ้งหาขา สะดุ้งพญายปันหักระบาดนี่สะดุ้งใหญ่เรา
อย่าให้มันหักตะขากระดุ้ง
เงื้อนี่อยู่เลาะนี่ย่างไปตกหลุม เบิ่งเขางมหอยนี่ว่าแอบแถบเขางมหอยให้นี่ แกงเมื่อไหร่ก็สีแซ่บๆนะ ป้าออกสะนะออกสะนะออกสะนะ
ยายไทยอีกแล้วพี่น้องยายไทยอีกแล้ว
รุ่นรุ่นรุ่นน้ำกัน
ยายไทยหมานอีกแล้วพี่น้องหมานอีกแล้วตัวที่สอง
นั่นน่ะป่าใหญ่ป่าใหญ่
เอาดีๆนะจะพาสะดุ้งล่มเด้อ เอาแล้วเอาแล้วยายไทยเอาแล้ว
มาทางนี้มาทางนี้
เอาแล้วพี่น้องเอาแล้ว
มันจึงบังสะดุ้งอันนี้
ตัวที่สองเนี่ยนั่นตัวที่สองเนี่ยนั่น
ป่าป่าใหญ่ค่ะป่าใหญ่ คุณน่ะสูตรใหญ่ป่าสูตรอย่างก็ตัวใหญ่กระดอกกระเดียแท้นี่
สะดุ้งหน่อยมาหมานเดี๋ยวมือนี่
อืม สูตรต้นว่าตัวใหญ่คุณน่ะมึงก็ตอบตัวบักใหญ่นึง
สะดุ้งราคาสอบ สะดุ้งสะดุ้งยายจุบเด้อนั่นเพิ่นยืมยายจุบมา ปลาปลาใหญ่สองตัวแล้ว หมานขนาดเลยสะดุ้งหน่อย ยายไทย ขนาดไม่ได้ใส่ใจปานใดเด้อน่ะเนาะ ทีมสะดุ้งไว้มิแต่งมหอย
ตัวนั้นก็ถือ
ไก่กัน บ่ได้นำหาเราเลยข่อยก็ได้ อันเดียวแล้วก็เฮ็ดจังซั่นล่ะพี่น้องแล้วก็ทีมสะดุ้งไว้แล้วก็งมหอยจังซั่นล่ะ
เพี้ยนใหญ่สองตัวตัวนั้น
บ่อยากหอยดอกข่อยอยากหัวทีมสะดุ้งไว้ล่ะหางมหอยงมหอยเด่นกลับมา
นอนคู่กันอยู่นั่น สะโดดเราบอกว่าหันเขาจะว่าปลาโดดว่าสันทั้งด่าด่างโอ้เขาจะกันแค่นี้ น้ำกับว่าขุนบันไดเนาะ จะได้หลายอยู่บ่ฮะ พอได้กิน
บ่ได้นั่นคือเขา
อ๋อ
บ่ได้ตัวใหญ่คือเขา
โอ้ได้ปลา ได้ปลากันค่อยล่ามปลาอีไทยนี่บ่
ปลาค่อยล่ามหน่อยปลาตัวน้อยๆ
อ๋อพอได้อยู่ได้กินได้พี่น้องเอ้ยเพิ่นนะ เอาละ กระห่วยกระย่าวตัวอู้นี่นี่ปลาโดดปลาโดดนี่มันโดดด่างอยู่นี่นะ อ้ามันนำมึงปลาโดดด่างเลยเห็นปะ ปลาตัวนี้มันโดด
โดนๆก็เห็นมันมาโดด
โอ้เดี๋ยวมาเดี๋ยวนี่มันติดอยู่ในด่างอยู่เดี๋ยวมันจะโดดออก มันเลาะเอมันลอยเลาะด่างเลยนะ นั่นน่ะเห็นป่ะพี่น้องโดดออก อยากไปเนาะ
เอามันก็สะล่างลงมาสิครับ
มันไหลลงมา
อืม สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะพี่น้องพาสิจะมาเลาะเบิง อันกะกราบสวัสดีปีใหม่เนาะค่ะเนาะ จากอีสานสะออนเนาะค่ะไม่ได้พบได้พอกันโดนสวัสดีปีใหม่ อัน Merry Christmas พี่น้องเนาะ ก็ผ่าน Merry Christmas มา มือหนึ่งสองมือหนึ่งค่ะ วันนี้วันที่ยี่สิบหกนะเมื่อวาน Merry Christmas ขอพี่น้องมีความสุขทุกทุกคนนะคะมีร่ำรวยร่ำรวย พามาชมบรรยากาศเนาะค่ะ ประมาณนี้นะคะ ขอกระสิปิดคลิปแล้วค่ะพี่น้องขอสิเมื่อยแล้วเบิ่งเนื้อแสงว่าวข่อยฟ้าวๆแล้วข่อยเมื่อย
ที่ยาไว้ได้ห่วย
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้เนาะค่ะเนาะขอกินฮอดกินถึงพี่น้องทุกทุกคนเลยค่ะเด้อร่ำรวยร่ำรวย สวัสดีปีใหม่ทุกทุกคนขอให้พี่น้องมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ